โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ Roblox Final Battle Season 2 นะครับ ไม่สิ Season 2 Season 1 แล้วก็ Season 2 นะครับ ซึ่งในชุมชนนะครับผมทุกคนเนี่ยอยากให้ทำเกี่ยวกับกายะกันนะครับ แต่ผมขอพูดเกี่ยวกับค่าพลังธาตุก่อนละกันนะครับ ก็โอเคนะครับผมก็เริ่มกันเลยนะครับ ก็แต่ว่าก่อนเริ่มนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ กดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะ แค่นี้แหละ <laughs> โอเคนะครับ เริ่มกันเลย ค่าพลังธาตุนะครับ ก็คือตัวเลขของพลังธาตุนะครับ ก็เหมือนสมมติใช่ไหม เวลาเราใช้พลังธาตุไปแล้วเนี่ย ค่าพลังธาตุเนี่ยจะลดลงนะครับ เช่น เราใช้ไฟน้ำอะไรเงี้ย มันจะลดลง ถ้าใช้ธาตุเนี้ยมันจะลดลง 5 อะไรอย่างงี้นะครับผม นะครับ ซึ่งคน 90% บนโลกนะครับ จะมีค่าพลังธาตุอยู่ที่ 100 และอีก 10% จะมีค่าพลังธาตุอยู่ที่ 105 นะครับผม เมื่อพลังธาตุของคนเรานะครับ หมดเหลือเพียงแค่ศูนย์เท่านั้นนะครับ จะตายทันทีเลยนะครับผม นะฮะ ซึ่งเมื่อเราใช้พลังธาตุไปแล้วนะครับ พลังเนี่ยจะฟื้นฟูภายใน 3 นาที 20 วินะครับ ถึงจะกลับมาฟื้นฟูได้ประมาณ 100 นะครับผม ซึ่งนะครับ ค่าพลังธาตุนะครับผม เราเนี่ยสามารถเช็คได้แบบดูได้โดยการจินตนาการถึงพลังธาตุนะครับ มันจะแบบขึ้นมาในหัวเลยนะครับผม ก็และเมื่อพลังธาตุของเรานะครับใกล้หมดแล้วนะครับ เราจะสามารถรู้สึกตัวได้นะว่าแบบเฮ้ยพลังธาตุจะหมดแล้วตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ โดยที่ไม่จำเป็นต้องจินตนาการเลยนะครับผมก็นะก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับค่าพลังธาตุนะครับคลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับ แต่ว่า ผมเนี่ยต้องการที่จะอธิบายเกี่ยวกับค่าพลังธาตุนะครับ ไม่งั้นทุกคนจะไม่เข้าใจนะครับผมเพราะว่าค่าพลังธาตุเนี่ยจะไปปรากฏอยู่ในกายะนะครับคลิปต่อไปนะครับ น่าจะลงประมาณพรุ่งนี้นะครับผม บ๊ายบายครับขอบคุณครับผมอย่าลืมนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมก็นะครับผมแล้วก็สำหรับ Roblox Final Battle Season 2 EP 4 นะครับ ไม่รู้จะลงตอนไหนนะ แต่ว่าอาจจะใช้เวลา 1-2 สัปดาห์ในการทำแอนิเมชันเสร็จนะครับผม บ๊ายบายครับ